มาครับคลิปนี้อยู่กับเจ้าคันนี้นะครับแต่ง Supra ยังไงนะครับให้ได้ที่ 1 แล้วก็วิ่งชนะนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันเลยนะครับคุมง่ายเลี้ยวง่ายนะครับท้ายไม่สะบัดจัดไปครับ ก็ Supra นะครับหาได้ในนี้นะฮะออโตโชว์นะครับผมเข้าไป View All เนาะแล้วก็เลื่อนไปหา Toyota นะครับ นี่เลย Supra นะครับ RZ 1998นะครับคาร์ด693เนาะอยู่ที่ 250,000นะครับหาเงินมาซื้อได้เลยแล้วแต่งตามผมได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยของแต่งนะครับ
Music licensing reimagined.
ก็ลาดแล้วก็เปลี่ยน Engine เนาะอัปเกรด Engine เสร็จปุ๊บเข้าไปที่นี่นะครับผมจากนั้นนะครับมาดูที่อันแรกกันเลยครับก็คือตัวนี้ครับ conversion นะครับผมจะใช้เครื่องเดิมนะครับที่ติดมากับรถก็คือ 2J นะครับขุมพลัง 2J ใช้เครื่องเดิมได้เลยนะครับระบบขับเคลื่อนเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับขับหลังเอาไม่อยู่ครับผมถ้าใช้คีย์บอร์ดเล่นนะฮะสำหรับใครที่มือใหม่แล้วก็เพิ่งซื้อเกมมาใช้คีย์บอร์ดอยู่ก็แต่งตามนี้ได้เลยนะครับผม โอเคแล้วก็มาดูที่นี่นะครับผมก็จะเป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบจะใช้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับตัวนี้นะครับยัดเข้าไปเลยนะฮะ
Artlist.io.
โอเคแล้วก็กันชนนะครับอันนี้ผมอยากให้มันสวยด้วยผมก็เลยแต่งประมาณนี้ไว้นะครับก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ Forza Sport นะครับ วิ่งหลังไม่ได้เปลี่ยนนะ ตัวนี้อยากได้ท่อใหญ่นะฮะอยากได้ท่อใหญ่แบบเท่ๆนะครับก็ใส่อันนี้ไปเลย Street Bomber นะครับ กันชนข้างนะครับของ F Fluke นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะฮะ F Flux F Fluke นะครับสักอย่างนะฮะตัวนี้ฝากระโปรงไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
Music licensing reimagined.
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ล้อนะครับยางนะครับตัวนี้สำคัญมากสำหรับคลาส A800 นะครับคือเราจะใช้ยางแรลลี่นะครับทำไมถึงใช้ยางแรลลี่เพราะว่ายางแรลลี่นะครับเกาะถนนได้ดีกว่ายางพวกนี้ครับยางธรรมดาเนี่ยเกาะถนนได้ดีกว่า street ครับ กว่าสปอร์ตครับนะแล้วก็ได้แต้มดีด้วยนะครับคือไอ้พวกนี้มันเอาไม่อยู่ครับรถคลาส A800 เอาไม่อยู่ครับแล้วก็อันนี้ก็เกินแต้มกันไปเกินไป S1 เลยเราจะใช้แค่ A800 ก็พอนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็จะใช้เป็นแรลลี่ไทย compound นะครับใช้ได้ทั้งภาค4ภาค5เลยนะครับจูนนี้นะฮะโอเค
Artlist.io.
แล้วก็มาดูขนาดยางนะครับด้านหน้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ด้านหลังเป็นใหญ่สุดนะครับ ล้อแม็กนะใส่อะไรก็ได้นะครับขอแค่คาร์ดไม่เกิน A800 ไปนะครับนี่ผมเลยใส่เป็น TE37 นะครับใส่ TE ไปเนาะโอเคนะฮะ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับล้อหลังก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ออกมานะครับแต่ด้านหลังออกมาสุดเลยนะครับผมอัปเกรดและแท็กวิดนะครับมาเลยนะฮะ
Music licensing reimagined.
แล้วก็ตัวนี้นะครับ คลัชนะครับเป็นคลัชแต่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์แต่งนะครับ แล้วก็เพลานะครับเพลาแต่งนะครับ Race Differential นะครับ โอเคแล้วก็มาดูที่ช่วงล่างนะครับช่วงล่างเบรกเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับเราต้องเบรกไกลๆเลยนะแต่ว่าก็เบรกอยู่นะฮะต้องเบรกอยู่แน่นอนนะฮะแล้วก็โช้คนะครับเป็นสปอร์ตนะครับอันนี้นะฮะกล่องนี้นะครับหลังกล่องเครื่องมือนะฮะอันสปอร์ตเลย แล้วก็ต่อมานะครับ anti-roll bar ใส่สุดนะครับหน้าก็ใส่สุดหลังก็ใส่
Artlist.io.
โอเคตัวนี้นะครับไล่เบาใช้เป็นอันที่1นะครับตัวนี้เลย street นะครับรูปล้อรถเนี่ยเอาออกนะฮะใส่ตัวนี้เลยนะครับเอายางรถออกนะครับ มันจะไล่น้ำหนักเบาให้เรานะฮะทีนี้เครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะกรองอากาศนะครับเป็นใส่สุดนะครับ ถังน้ำมันไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ระบบหัวฉีดก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
Music licensing reimagined.
ตัวนี้ก็สปอร์ตนะครับ Sport Extra นะครับ ใส่ท่อสปอร์ตนะครับ แล้วก็ camshaft ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น street valve นะครับ Engine Block ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ลูกสูบไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เทอร์โบไม่ได้เปลี่ยนครับ ใช้ลูกนี้เลยนะครับ แล้วก็กรองอากาศก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
Music licensing reimagined.
ไอตัวอินเตอร์คูลเลอร์เนาะ ตัวนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ระบบน้ำมันนะครับ แล้วก็flywheel ไม่ได้ใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าจูนกันนะครับ มาที่ tuning นะครับผม มาดูลมยางกันก่อนนะครับ 1.8 1.8 นะครับผม เป็นค่ากลางๆสำหรับยางแรลลี่นะครับ เกียร์นะครับใช้ 3.91 นะครับ ก็จะได้รอบเกียร์ 6 เข้ามาไวขึ้นนะครับ ใช้ 3.91 นะ ปรับแค่ final drive ก็พอนะครับ Alignment นะครับ ปรับไม่ได้เนาะ anti roll bar เป็น 165 นะครับ สปริงปรับไม่ได้เพราะว่าเราไม่ใส่โช้ค race นะครับ เหมือนกับ alignment เลยนะครับ damping ก็ปรับไม่ได้นะครับ aero ก็ปรับไม่ได้
Artlist.io.
คันนี้แต่งปรับนิดเดียวเอง ปรับแค่ไอ้ตัวนี้ครับ ตัวนี้ 80 นะครับ อันนี้ 100 แล้วก็ 65 ครับ แค่นี้เลยตามนี้นะครับ ค่าตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับ differential นะ เปลี่ยนลมยางนะครับ ปรับลมยางเป็นเท่านี้ เกียร์เป็นเท่านี้นะครับ alignment ปรับไม่ได้ anti roll bar ปรับได้นะครับ 1665 นะฮะ สปริงปรับไม่ได้ damping ปรับไม่ได้ aero ปรับไม่ได้นะครับ เบรกก็ปรับไม่ได้ differential ปรับได้ 80 165 ครับเท่านี้ครับ
Music licensing reimagined.
แล้วลองแข่งกับบอทดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นกับบอทยากที่สุดให้ดูเนาะ โอเคนะครับผม ขอให้สนุกกับคลิปนี้แล้วก็การสอนจูนในครั้งนี้นะครับผม สวัสดีครับ